3 เมตร 2 เมตร 3 เมตร มาอันนี้เข้าก่อนครับ ลบก่อน นี่ลบ ไปลบก่อน
นะคะ น้องๆ ของพนักงาน PC ห้างนราไฮเปอร์มาร์ทนะคะ เดี๋ยวติดนะคะ เตรียมตัวเสร็จแล้วทีนี้นำทีมเลยนะคะ นำทีมกับทางภาคีต่างๆ นะคะ ตรงนี้จะเป็นการยกมือนะคะ ยกมือเพื่อใช้สัญลักษณ์นะคะ นะคะ พิธีการนะคะ เดี๋ยวต่างๆ นะคะ นราประมาทนำร่องเลยค่ะ นราประมาทนำร่องนะคะ อย่าเพิ่งค่ะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ถอย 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 ถอยก่อนค่ะ ถอยก่อน
ครับ
นะคะ ขั้นตอนคุณจันจะเป็นคนเริ่มขั้นตอนนะคะ
ฮัลโหล ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนในการข้ามจริงๆ แล้วนะครับ เราอย่าลง ยกมือไว้รอเลยนะครับ
ยกมือค่ะ ยกมือค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมีรถจักรยานที่เราไม่เห็น รถที่เราไม่เห็นผ่านมานะครับ รถผ่านมาเลยครับผม รถผ่านมาเลยครับ พอสัญญาณรถด้านหน้าจอดปุ๊บนะครับ เราก็เดินข้ามมาได้เลยครับผม ยกมือรอไว้นะครับ ข้ามมาได้เลยครับ
นำโดยท่านรองนิวัฒน์ คุณสาธิต บุญทอง และหอการค้านะคะ หน่วยของ
แล้วเรามาจัดขบวนใหม่นะครับผม ตั้งขบวนเหมือนเดิมนะครับ ตั้งขบวนเหมือนเดิมนะครับผม
บนยอดดอยหลวงภูคา บนยอดดอยหลวงภูคา ลมหนาวพัดมา ภูคาเบ่งบานบนดอย งามล้วนเลิศลอยรับลมหนาวลม เรียงร้อยถ้อยคำตำนาน เมืองยางโบราณรัฐเจ้าเก่าก่อน วร นครและนันทบุรี เมืองน่านนี้มีมรดกล้ำค่า
ท่านสาธิต บุญทองครับ ในฐานะนายกสมาคมกีฬาด้วยนะครับ ในฐานะผู้บริหารห้างนราไฮเปอร์มาร์ทด้วยครับ ท่านประธานชมรมถนนปลอดภัย ท่านประธานชมรมเครือข่ายเหยื่อเมาแล้วขับ ท่านตัวแทนผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องประชาชนน้องๆเยาวชน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กับผมนิวัฒน์ งามธุระ รองผู้ว่าการจังหวัดน่าน รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาส มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ 2568 ของห้างนราไฮเปอร์มาร์ทในวันนี้นะครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนตระหนักในสิทธิหน้าที่มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม เพราะเด็กเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ายิ่ง ซึ่งต้องได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพเพื่อจะได้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดีนะครับ ขอบคุณชมรมถนนปลอดภัย ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่มีส่วนในการจัดกิจกรรมในวันนี้ รวมถึงห้างนราไฮเปอร์มาร์ทนะครับ ที่เป็นห้างสรรพสินค้านำร่องแห่งแรกของจังหวัดน่านในการเข้าร่วมโครงการชมรมถนนปลอดภัยในวันนี้นะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ 2568 ของห้างนราไฮเปอร์มาร์ท ณ บัดนี้ครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขอย่างเต็มที่ครับ ขอบคุณมากครับ
กราบขอบพระคุณสำหรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ท่านนิวัฒน์ ค่ะ เดี๋ยว
นี้นะฮะ เพื่อให้งานวันนี้ประสบผลสำเร็จได้เองนะฮะ ขอขอบคุณครับ
ตอนนี้ขอภาพนะคะ ยกมือข้ามถนนปลอด
จบการนำเสนอข่าว สำนักข่าวสยามนิวส์